มาจ้าวันนี้แม่จะพาทำพิซซ่า แป้งพิซซ่าเนาะไม่พิซซ่า แป้งพิซซ่า แป้งพิซซ่า สูตรนิวยอร์กพิซซ่า สูตรนี้ดีมาก ทำหลายรอบแล้ว สูตรก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์สามร้อยกรัม เดี๋ยวหยิบตาชั่งหน่อยแล้วลืม สามร้อยกรัมนะจ๊ะ แต่วันนี้แม่จะใช้เป็นแป้งขนมปังแบบนี้ สามร้อยกรัม ชั่งไปเลยสามร้อย จะได้สองถาดใหญ่ๆเลยนะอันเนี้ย เสร็จแล้วก็น้ำตาลสิบห้ากรัม น้ำตาลสิบห้ากรัม อันนี้จริงๆเป็นสูตร เป็นสูตรแป้งพิซซ่าแบบบางกรอบ แต่ว่าเราตอนเรานวดเราก็นวดใหญ่หน่อย แผ่นใหญ่นะอืม ทีนี้เกลือ เกลือ เกลือห้ากรัม ต่อด้วยยีสต์ วันนี้เราใช้เป็นยีสต์แห้ง ยีสต์อีกสิบเอ็ดกรัม กรัม ใครจะขึ้นต้นด้วย เหมือนตอนทำขนมปังก็ได้นะ ที่เอาน้ำอุ่นผสมกับ ยีสต์กับน้ำตาลไว้ก่อน แล้วก็ทิ้งไว้ให้ยีสต์มันขึ้นก็แล้วแต่ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไร นี่ก็คนให้เข้ากันก่อน คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เหลือ อีกสอง อย่างที่ต้องใส่ อย่างแรกเลยก็คือน้ำอุ่น น้ำอุ่นแบบ ไม่ร้อนเกินไปนะ อันเนี้ยร้อยห้าสิบกรัม ร้อยห้าสิบ เวลาใส่แล้วก็ ค่อยๆใส่แล้วก็คน ไปทีละ นิดนึง มันจะได้แป้งมันจะได้อุ้มน้ำ เนาะ ไม่มีโถแก้วอันใหญ่ๆใบใหญ่ๆจะได้มองเห็น แต่ดูแค่นี้ก็น่าจะเห็นลางๆแล้วเนาะ เห็นว่าทำยังไง นี่นะคะ ใครจะแบบใส่น้ำอุ่นแล้วก็ใส่ ยีสต์ น้ำมันมะกอก น้ำตาล คนผสมกันแล้วก็ทิ้งให้มันพลูฟ ทิ้งให้มัน ยีสต์มันฟูก่อนก็ได้ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ เคยลองทำมาหมดแล้วมันก็ได้ผลที่ไม่ไม่ได้แตกต่างกัน แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความถนัดเนาะ เสร็จแล้วก็ ขออนุญาตเก็บของกัน สุดท้ายก็คือน้ำมันมะกอก สามสิบกรัม สามสิบกรัมหรือว่า ใช้ถ้าเรามีแก้วตวงแบบนี้ ก็ได้ไม่เป็นไร ใช้ได้เหมือนกัน สามสิบกรัม สามสิบมิลลิลิตร เท่ากันแหละ ถ้าเป็นน้ำอะนะ น้ำมันมะกอก ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แบบไหนก็ได้ ที่มันเป็นน้ำมันมะกอกสำหรับทำอาหารนะ ไม่ระบุยี่ห้อ สูตรจริงๆแป้งเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ แต่แม่ใช้เป็นแป้งขนมปังแทนวันนี้ เพราะชอบความ หนืดๆเยื่อมีเยื่อ ของตัวเนื้อแป้ง เพราะว่าแป้งขนมปังอะพอเวลาเราผสมแล้วมันจะได้เยื่อๆแบบเนี้ย มันก็แป้งสาลีนี่แหละนะ พอเข้ากันอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ก่อนเราจะนวดแล้วก็น้ำมันมะกอกใส่ นวดไม่นานเลยนะ อันเนี้ยสูตรเนี้ย นวดแค่พอเข้ากันเอง เสร็จแล้วก็พักแป้งไว้ ถ้าเราถ้าเราจะอบเลยเราก็พักแป้งไว้ สามสิบนาที แล้วก็ค่อยมานวดขึ้น ขึ้นรูป พิซซ่า แต่ถ้าเราไม่ใช้ก็แช่ตู้เย็นข้ามคืนไว้เลย ข้ามไว้เลย แล้วพอเราจะใช้เราก็ค่อยเอาออกมา เหมือนวันนี้เหมือนกันตอนนี้นะตอนนี้ประมาณเที่ยง เที่ยงสิบแปด แต่ว่าเราจะทำพิซซ่าจริงๆอะตอนเย็นเป็นมื้อค่ำเพราะว่าเมื่อเช้าเสิร์ฟ อาหารเช้าสองพ่อลูกสาย เพราะฉะนั้นเที่ยงก็ไม่ต้อง เพราะว่า สามีไดเอทอยู่ช่วงนี้ นั่นก็จะทานเขาก็จะทานแค่ สองมื้อคือเช้า กับกับเย็น เขาจะทานของเขาอย่างเงี้ย จริงๆมันก็ไม่ถูกหลักเนาะถ้าจริงๆคนจะไดเอทต้องงดมื้อเย็น เขาก็เลือกของเขาเองอะเราไม่ได้มีสิทธิ์จะไป ไม่ใช่เราไม่มีสิทธิ์หรอกแต่เราก็แบบไม่ไปก้าวก่ายเขาน่ะเขาอยากจะลดแบบนั้นก็เรื่องของเขา ส่วนตัวแม่ถ้าลดก็คือทำ ก็ไม่เชิงว่า ไอ เอฟ นะเวลาลดอะก็คือแค่ทานวันละมื้อ มื้อเช้า ถ้าช่วงไหนลดแบบหนักหน่วงมากก็จะทานแค่วันละมื้อเช้ามาก็คือกาแฟดำแก้วเดียวจบ แล้วก็พอบ่ายๆบ่ายๆก็อะไรก็ได้เต็มที่หนึ่งมื้อ แล้วก็ไม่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 อะไรอีกแล้วนั่นคือถ้าเกิดลดช่วงลดเยอะๆอะ แต่ถ้าช่วงเนี้ยที่ลดก็คือ มีพ่อพ่อโทรเข้าแต่ยังไม่รับเดี๋ยวค่อยโทรกลับเพราะวิดีโอใกล้เสร็จแล้ว ก็คือ ช่วงนี้ก็คือแค่ควบคุมน้ำหนักให้มันไม่ไม่ไม่เพิ่มไม่ลด ก็เลยจะสองมื้อคือมื้อเช้าก็จะเป็นกาแฟดำเนาะ ขนมปังปิ้ง โปะด้วยอะโวคาโดโรยด้วยเกลือกับพริกไทย พอมื้อสายๆมื้อบ่ายๆ ก็จะเต็มที่มื้อเต็มที่เลยแล้วระหว่างวันวันถ้าเราหรือก่อนนอนถ้าเราหิวก็หาอะไรชง ดื่มน้ำขิงมั่ง กาแฟดำบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นคนกินกาแฟแล้วก็ง่วงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็กาแฟอยากเมื่อไหร่ก็ชงกินเมื่อนั้นอะนะจ๊ะ นวดให้มันพอเข้ากันอะให้มันไม่ติดมืออะอืม แล้วทีนี้เราก็เอาพลาสติกแรปคลุมไว้ สูตรนี้ก็นวดง่ายดี เหมือนขนมปังโชกุปัง นวดห้านาที นวดแค่พอไม่โดไม่ติดมือก็คือพักละทีเนี้ย ฟาดหน่อยจะได้เนียนขึ้น ออมแรง ดูใน YouTube วิธีของอะไรนะแม่บ้านญี่ปุ่นนะไม่ใช่อะดูรายการอะไรนะตอนนั้นอะเขาก็จะฟาดเอาอย่างเงี้ยเออมันก็เนียนดี แต่ก็ต้องฟาดนานนะมันถึงจะได้เนียนนุ่มทั่ว แค่นี้นะจ๊ะ เนียนกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ถ้ามีเวลา แต่ว่าทำให้ดูแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาพลาสติกแรปแล้วก็พักไว้ครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเรายังไม่ยังไม่ได้ใช้แป้งเร็วๆเนี้ย เราก็แรปเสร็จเราก็ใส่ตู้เย็นไว้เลย ปล่อยให้แป้งมันอะไรของมันไปนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไง ตอนเย็นๆถ้าทำเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาขึ้นรูปให้ดูเนาะถ้าถ้ามีเวลานะ ถ้าไม่ลืม ถ้าลืมก็คือเอาแค่นี้แหละทำแป้ง สูตรนะ ทวนสูตรอีกทีหนึ่งนะ แป้งสาลีอเนกประสงค์เนาะสามร้อยกรัม น้ำอุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม น้ำตาลทรายสิบห้ากรัม ยีสต์สิบเอ็ดกรัม เกลือห้ากรัม แล้วก็น้ำมันมะกอกสามสิบกรัม ก็จะได้แป้งพิซซ่า บางกรอบ หรือว่าถ้าเรานวดแผ่นใหญ่หน่อยก็ เวลาอบออกมามันก็จะมีความพุพองเหมือนเหมือนแป้งของนิวยอร์กเหมือนกัน ถ้าไม่ลืมก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู แต่ถ้าลืมก็อาจจะได้แค่ตอนที่อบเสร็จแล้วอะแล้วก็เอารูปมาแปะตรงตรงหน้าคลิปจ้ะ ไปแล้วนะคะ